สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาปลาแชลม่อนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็ที่เห็นนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะ ว่ามีอะไรมั่ง อย่างแรกเราก็มีกะทิค่ะ เราใช้กะทิของยี่ห้ออร่อยดีนะคะ เข้มข้นดีสุด ยี่ห้อนี้ เสร็จแล้วเราก็มีน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายขาว น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ สำหรับพริกแห้งเราใช้สองอย่าง ก็มีเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดเล็ก เม็ดใหญ่คือสีสัน เม็ดเล็กก็เพิ่มความเผ็ดนะคะ ก็มีกระเทียม แล้วก็มีหอมแดงนะคะ ต้นหอม ใบมะกรูด กระชาย ข่า ตะไคร้ แล้วก็มีปลาแชลม่อนนะคะ ปลาแชลม่อน เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆอีกทีนึงนะ เครื่องที่เราเตรียมไว้เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราปั่นจะได้ปั่นง่ายขึ้น ทีนี้เราก็มาลงมือปั่นกันเลยค่ะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นนะคะ ลงมือปั่นเลยค่ะ ค่อยๆปั่นไปนะ ถ้าเกิดมันหยาบเราก็ เอาน้ำเทลงไป จะได้ปั่นง่ายขึ้น แล้วก็ละเอียดขึ้นนะคะ ปั่นต่ออีกนิดนึงค่ะ พอละเอียดแล้วเราก็พักไว้ เดี๋ยวมาทอดปลากันนะคะ เปิดเตาเลยค่ะ ใช้ความร้อนพอดีพอดีนะคะ แล้วก็วางกระทะลงไปบนเตา พอกระทะเริ่มร้อนเราก็เอาน้ำมัน เทลงไปบนกระทะนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ พอกระทะเริ่มร้อน เดี๋ยวเราจะเอาปลา ที่เราหั่นแล้วล้างทำความสะอาดไว้มาทอดนะคะ เอาปลามาวางบนกระทะแบบนี้ ค่อยๆวางลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆทอดปลา ด้วยไฟ ปานกลางนะคะ ปลาเริ่มสุกแล้ว เนื้อปลาสีสวยกำลังพอดีเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดเตา ปลาที่เราทอดไว้เราก็เอามาฉีกๆเป็นชิ้นแบบนี้หนึ่งชิ้นนะคะ เอามาปั่นรวมกับเครื่องที่เราปั่นพักไว้ตะกี้นี้ เพื่อความเข้มข้นของน้ำยานะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำยากันนะคะ เริ่มด้วยเปิดเตาด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เอาหม้อตั้งลงบนเตา พอหม้อร้อน เราก็เทกะทิ ที่เราเตรียมไว้ลงบนหม้อนะคะ พอกะทิเริ่มร้อน นิดหน่อยเราก็จะเอาเครื่องที่เราปั่นไว้ มาผัดในหม้อนะคะ เราเอากะทิ มาผัดรวมกับเครื่องที่เราปั่นไว้เพื่อความหอม เราจะไม่ผัดนานนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันนะคะ จะไม่เป็นน้ำยา เดี๋ยวมันจะเป็นแกงไปค่ะ ผัดแค่พอหอมๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาน้ำกะทิที่เหลือในกระป๋องมาเทลงให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไป นิดหน่อยนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะนะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะแล้วรสชาติหวานมันของกะทิ มันจะหายไปค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้นนะ ใส่น้ำกำลังพอดีพอดี หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็เอาน้ำปลาใส่ลงไป น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ สำหรับคนที่ชอบผงชูรสหรือรสดีเราก็สามารถเอามาใส่ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ต้นหอมที่เราหั่นไว้ ก็เอามาเทใส่ลงไปด้วยนะคะ คนๆให้เข้ากัน ใส่เครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิม พอเราชิมรสชาติโอเคแล้วนะคะ เราก็เอาปลาแชลม่อนที่เราทอดเอาไว้นะคะ เอามาใส่ลงในน้ำยา ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะหัก ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็ปิดเตา เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาของเราเสร็จแล้วนะทีนี้เราก็มาจัดจานเตรียมเสิร์ฟนะคะ ด้วยผักต่างๆ ที่เราชอบเลยนะคะ ตามด้วยขนมจีน นี่น้ำยาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหม ตักน้ำยาเอาไปราดบนขนมจีนเลยนะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ สำหรับ ใครที่ ชอบกินขนมจีนน้ำยานะคะ ทำไม่ยากเลย ลองทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมนะคะเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขกับการกินนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย